สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CARAT Secret ค่ะประจำแคมเปญที่ สามสิบแปด นะคะอยู่กับคุณฟลุ๊กสานิตค่ะแล้วก็ดิฉันค่ะทรายศรีลักษณ์ชูแทนค่ะคุณฟลุ๊กสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณชายนะครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับในรายการกระดาษ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
Secret นั่นเอง
ใช่วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรานำเครื่องประดับนะที่มีความหมายดีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยคุณฟลุ๊ก
ครับ เครื่องประดับ เอ๊ะเครื่องประดับที่มีความหมายดีเป็นอะไร
อืม
ความหมายดี
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะค้าขายใช่ไหมแม่ค้าค้าขายก็หวังได้กำไร
อ่ะมาค้าค้าขาย อ๋อ
เราก็เลยมีกำไร
นะครับ มีกำไร
คนคนคนละคนละไรกันนะ
อ๋อ คนละไรนะครับผมกำไร
อืม กำไรกับกำไร
นะครับผมรอเรือชัดเจนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
<laughs> คนละอย่างกัน ค่ะ
ก็นอกจากเราจะมี เรียกว่าสินค้าหลักเนี่ยที่เป็นชื่อมงคลแล้วนะครับ
อืม อืม <chuckles>
โปรโมชั่นเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับคุณสายในแคมเปญที่สามสิบแปด
ถูกต้อง
นะครับ ก็คือปกติเนี่ยท่านผู้ชมจะเคยชินกับการแลกซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่า
ใช่
แลกซื้ออย่างแคมเปญล่าสุดที่เราแลกซื้อเนี่ย
อืม ก็สนุกสนานนะ
ถูกต้องเป็นอะไรนะครับ White to Pass นะครับผมแต่ว่าแคมเปญนี้นะครับเปลี่ยนไปนะครับผมเพราะว่า
ใช่ใช่ ค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างคุณฟลุ๊กอืม
ว่า อ๋อนะครับแหมผมกำลังส่งมุกไปให้กำลังรอคุณสายเอ๊ะทำไมเงียบนะครับผมเพราะว่าเราเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอะไร
<chuckles> ถูกต้องค่ะ อ่ะเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยๆดูกันนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะรับประกันได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะหรือว่า
เป็นอะไรอ่ะ อ่าโอเคโอเค นะครับ ครับ
สิ่งโปรโมชั่นที่เรานำมาเสนอ
เอา อึ้งอึ้งอึ้งนะครับ
<laughs> เกือบจะหลุดใช่ไหมคุณค่ะโปรโมชั่นที่เรานำมาเสนอนะคะรับประกันได้เลยว่าถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนและค
คุรับ
ณผู้ชมนะคะที่ชมปุ๊บนะต้องรีบสั่งปั๊บ
อ่ะจบปุ๊บอยู่ อืมนะครับผม
ทันทีค่ะโทรมาที่หมายเลขอะไร
ศูนย์สองสองศูนย์สี่เจ็ดห้าหกเจ็ดครับ
อืม ถูกต้องแล้วล่ะค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะคอยให้บริการคุณผู้ชมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดวันทำการ
ครับ เจ็ดวันก็คือ
อ่ะสำหรับแคมเปญที่สามสิบแปด
อ๋อก็คือในแคมเปญของเราเนี่ยที่ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะท่านผู้ชมหลายท่านนะครับอาจจะงงเพราะว่าเป็นเรียกว่าท่านผู้ชมใหม่ๆเพิ่งเปิดมาเจอช่องเรานะครับแคมเปญสามสิบเจ็ด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสิบหก สามสิบแปดคืออะไรก็คือเรียกว่าเป็น
อืม รอบระยะเวลาโปรโมชั่นของเรา
ถูกต้องนะครับผมและรอบระยะเวลาโปรโมชั่นของเรานะครับจะทำการเปลี่ยนสินค้าไปเรื่อยๆนะครับเหมือนท่านผู้ชมก็จะเปลี่ยนเทปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะ ไม่แค่เปลี่ยนสินค้าคุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งแคมเปญที่แล้วคุณฟลุ๊กบอกว่าเป็นโปรโมชั่นแลกซื้อ
ถูกต้องนะครับ
แคมเปญนี้คุณผู้ชมคะมาอีกแล้วค่ะใครที่ชอบคำว่าฟรี
ครับผม แหมผมก็ชอบนะคำว่าฟรีเนี่ย
<chuckles> ดิฉันก็ชอบ
พอเห็นปุ๊บมันเป็นอะไรที่แบบโดนบันดาลใจมากชอบใจมากนะครับ
อืม อ่ะใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
คุณทรายเฉลยแล้วนะครับว่าเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าเป็นฟรีนั่นเองนะครับส่วนจะฟรีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
อ่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะเรามาชมภาพกันค่ะสำหรับของฟรีนะคะที่บอกคุณผู้ชมไปนั่นก็คือเป็นสินค้าสมนาคุณนี่เองนะคะที่จะให้คุณผู้ชมไปค่ะกติกานะคะบอกกติกาก่อนเลย
ถูกต้องครับผม กติกาเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับผมไม่ว่าท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้าในรายการดังต่อไปนี้นะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
กระดาษแอนคอยนะครับแล้วก็กระดาษแอนซีเคทนะครับโชว์เคสนะครับหรือว่าในรายการ
อืม ค่ะ ค่ะ
Outlook นะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับ เรียกว่าแหวนวงนี้เนี่ยเป็นของสัมมนาคุณนั่นเองนะครับหรือว่าคือรับแหวนวงนี้ไปฟรีๆเลยไม่มีเงื่อนไขไม่มีกฎอะไรอื่นเพิ่มเติมไม่มีกฎแทรกซ้อนซ้ำซ้อนให้ยุ่งยากนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี ง่ายมากคุณฟลุ๊ก
ถูกต้อง
ค่ะ ก็สำหรับแหวนวงนี้นะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเห็นสีสันแบบนี้แล้ว ทราบทันที
ครับผม
เพราะว่าเขามีสีแดงที่เป็นแดงแก่ก่ำอ่าตามบทกลอนเลยคุณฟลุ๊ก
ถูกต้อง ถูกต้องครับ โกเมนเอกผมต่อให้นะครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ นี่ก็คือโกเมนธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมสำหรับเม็ดยอดนะคะ น้ำหนักรวม อ่า น้ำหนักของเม็ดยอดนะคะเป็น
ครับผม
อ่า อยู่ที่สองกะรัตนะคะ การเจียระไนเป็นรูปทรง oval cut ค่ะ
ครับผมและยังไม่พอนะครับยังล้อมรอบไปด้วยนะครับพรีเมียมเซมอนนะครับอยู่ตรงบ่าแหวนนั่นเองนะครับขนาด
ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ สิบสอง เม็ดนะครับทำให้ขนาดก่ะรัตรวมของแหวนวงนี้เนี่ยอยู่ที่
ใช
สองจุดศูนย์หก กะรัตครับผมเป็นเลขมงคลนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับปกติเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
สี่พันสองร้อย บาทนะครับแต่เฉพาะแคมเปญที่
ถูกต้อง
สามสิบแปด เท่านั้นครับท่านผู้ชมรับแหวนวงนี้ฟรีนะครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ได้ไปฟรีๆนะคะ สำหรับ อ่า เรามาพูดถึงโกเมนธรรมชาติกันบ้างนะคุณฟลุ๊กพอพูดถึงอัญมณีที่เป็นสีแดงนะคะ
ครับผม
หลายๆท่านเนี่ยจะนึกออกอยู่เพียงแค่สองอย่างเท่านั้น
ครับผมก็คือ
เพราะว่าเขาจะเป็น อ่า อัญมณีที่เด่นนะคะ แล้วก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วคุณฟลุ๊กนั่นก็คือทับทิม
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับผม
อ่ะอย่างแรกนะทับทิมนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับพิมพ์ครับ
ทับทิมเนี่ยแหล่งที่สวยก็จะมีทับทิมสยามกับทับทิมพม่า
อ่าฮะพม่าครับ
อ่ะ แต่ถ้าพูดถึงพลอยชนิดนี้นะคะ ที่เรียกว่าโกเมนเนี่ยแหล่งที่ดีที่สุด
ครับ คือ
ประเทศไทยเรานี่แหละคุณฟลุ๊ก
ไม่ใช่หรือเปล่าคุณชาย
ใช่ใช่คุณฟลุ๊ก ใช่อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็แหล่งที่ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมก็จะอยู่บริเวณ
นะ
อ่ะ หนึ่งละ
หนึ่งครับ
ตราดค่ะ
ตราด
จันทบุรีตราดนะแล้วก็
จันทบุรีหรือว่าตราดนั่นเอง
ใช่แล้วก็จะมีในส่วนของกาญจนบุรีด้วย
อืมในไอ้ถ้าเกิดผมไปตอนนี้จะเจอโกเมนสวยงามแบบนี้ไหม
อืม ใช่ แต่น้อยแล้ว
แสดงว่าต้องไปแล้วอ้าว
อ่ะ ใช่ คุณฟลุ๊ก ใช่จริงๆ พลอยธรรมชาตินะคะแต่เขาน้อยแล้วไงตอนนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม อ๋อนะครับ
คุณฟลุ๊ก
ครับ
จะหาให้แบบสวยปิ๊งเลยเนี่ย ราคาก็ค่อนข้างจะสูงด้วยอืม
อืมนะครับแล้ววงนี้ล่ะครับสวยปิ๊งไหม
ปิ๊งสิคุณฟลุ๊กนี่เห็นไหม
อ่ะเห็นไหมนะครับดูนะครับประกายของเขาสวยงามมากและท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับว่าสีของโกเมนเนี่ยถ้าสีที่ดินเนี่ยต้องตามบทกลอนเลยนะครับก็คือต้องเป็นสีแดงนะครับและคือแก่กำเนี่ยแก่กำถ้าคือแปลมาเนี่ยก็คือต้องมีสัญลักษณ์คือเข้มหน่อย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
นะครับ
ก็จะเป็นแดงนะคะ ที่มีความติด เอ่อ ติดสีไปทางอมน้ำตาลนะคะ คุณผู้ชม
ครับ
สำหรับ เอ่อ โกเมนนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าแหล่งที่ดีที่สุดเนี่ย คือประเทศไทยแต่จะต้องเป็นสีแดงนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
โกเมนเนี่ย ในธรรมชาติเนี่ย เขาก็มีหลากหลายสีสันนะคะ ยกเว้นสีน้ำเงินเท่านั้น
อืมก็คือมีทุกสียกเว้นสีน้ำเงิน
นะคะ ใช่ใช่ อ่ะ เรามายกตัวอย่างกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นสีม่วงอมแดงของโรโดไลท์เนี่ย
อ๋อ
แหล่งที่พบเนี่ย ก็ไม่ใช่ประเทศไทยนะคุณ ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกา
อืม อ๋อก็คืออยู่ที่ตามแหล่งแต่ละที่นะครับผมไม่จำเป็นว่าเป็นโกเมนเนี่ยจะต้องพบที่
อืม ถูกต้อง
สยามเท่านั้นนะครับก็ต้องมีที่อื่นบ้าง
อ่าใช่ แต่ถ้าพบที่ไทยแล้วก็สวยที่สุดก็จะต้องเป็นสีแดงค่ะคุณฟลุ๊กนะคะ
ครับ ถูกต้องนะครับผม
ซึ่งวงนี้นะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่ามูลค่านะคะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท แต่แคมเปญที่ สามสิบแปด นี้ค่ะ แน่นอน เมื่อคุณผู้ชมซื้อสินค้านะคะ หนึ่งชิ้นที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับแหวนวงนี้ไปฟรี
ถูกต้องครับผมโดยไม่มีกฎกติกาเพิ่มเติมนะครับ
ๆใช
ง่ายนิดเดีย่วนะครับ กติกาของเราก็คือซื้อสินค้าในแคมเปญนั่นเอง หรือว่าในรายการเทปนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผมได้ฝั่งทีนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เอาลุคโชว์เคสกระดาษ
ค่ะ
and Secret หรือว่าเป็นกระดาษ and พลอยนะครับ ได้หมดเลย
ใช่ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ นี่คือของสมนาคุณนะคะ คุณผู้ชมดูสิเห็นแค่ของสมนาคุณก็ดูแบบอลังการแล้วอื้อหือ
ครับผม ถูกต้องนะครับ แค่ของสมาคุณดังนั้นสินค้าหลักเนี่ยอย่างที่ถ้าท่านผู้ชมทราบนะครับ ว่าคุณทรายได้บอกไปแล้วว่าเป็นกำไลนะครับ จะเป็นกำไลดังนั้นต้องไปรับชม
ใช่ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
นะครับ
เห็นไหมสังเกตดูนะ
โอ้โห
เหมือนงานร้านเพชรเลยคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า
สวยมาก
ใช่เหมือนกำไลแบบเหมือนกำไลเพชรเลยคุณ
ถูกต้องนะครับ
นะคะซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อกำไลเพชรนะอ่ะอันนี้พูดถึงเพชรธรรมชาติกันก่อนนะ
อ่ะฮะ
คุณผู้ชมลองคิดดูว่าทั้งหมดนี้นะคะ มูลค่าเขาจะสักเท่าไหร่
อือหือโอ้ผมว่า
อ่า บางครั้งเวลาเราเราจะเลือกในส่วนของ jewelry มาสวมใส่นะคะ
ครับ
เราเลือกแค่ดีไซน์แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูที่ฝีมือช่าง
ถูกต้อง
ความประณีตนะคะ
ครับ
ให้มากกว่ามูลค่าดีไหม
ใช่ผมก็แบบนั้นผมว่าอันนี้ถ้าไปซื้อนะผมว่าเป็นแสนอาจจะถึงล้านด้วยเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเพชรธรรมชาติเนี่ยเยอะมากขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม อาใช่ อ่ะ กี่เม็ดคุณฟลุ๊ก
โอ้โหเดี๋ยวนะครับในสเปคอ่ะผมบอกสเปคเลยละกันนะครับผมเขาประดับไปด้วยครับพรีเมียมเซียมอนนะครับผมซึ่งเป็นอัญมณีสังเคราะห์ซึ่งมีเกรดที่ดีที่สุดนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเรา create ขึ้นมานะคะ ตามสูตรของ Jewelry Channel เท่านั้นค่ะ
ถูกต้องครับผมรูปทรงของเขานะครับเป็นรูปทรงของ Pure Diamond Cut นะครับหรือว่าเป็นรูปทรงของทรงกลมนั่นเองนะครับให้สีสันแบบ
ค่ะ ค่ะ
colorless นะครับผมสวยงามทีเดียว่นะครับขนาดของเขาอยู่ที่เม็ดละนะครับ
ใช
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า สตางค์นะครับผม
อ่า ค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์ค่ะ
อ่าถูกต้องครับผมและมีขนาดจำนวนทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเม็ด
ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดล่ะคะคุณฟลุ๊ก
โอ้โห อยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด กะรัตครับคุณทราย หนึ่งจุดสองแปด
โอ้โห
กะรัต
หนึ่งจุดสองแปดกะรัต
โหถ้าเป็นกำไรนี่ถือว่าเยอะนะ
ถูกต้องคุณฟลุ๊กค่ะ
เยอะ
ก็คือสำหรับงานชิ้นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นงานกำไลนะคะ ซึ่งมีมาไม่บ่อยอย่างแน่นอน คุณผู้ชมเนี่ยไม่ค่อยพบเจอหรอกในช่องของเรานะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ทำมาเฉพาะนะคะคุณผู้ชมค่ะ เฉพาะ อ่า เฉพาะข้อมือนะคะที่
ถูกต้อง
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มี มีไซส์เขามีการจำกัดไซส์เฉพาะด้วยเนาะแล้วก็นานๆนะคะ
คือ จำกัดไซส์นะครับ
เราจะมีมาที เพราะว่าการทำกำไลนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็น
ครับ
เอ่อ เครื่องประดับที่ยากชนิดหนึ่งนะ
ถูกต้องทำได้ยากนะครับ
ใช่ใช่คุณฟลุ๊กนะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ ถูกประดับด้วยพรีเมียมเซียมอนนะคะ โดยการฝังเป็นงานระยิบ คุณผู้ชมลองชมดูนะ เหมือนกำไลร้านเพชรเลยจริงๆนะคะ ฝังระยิบด้วยน้ำเตย อ่า ขออภัยค่ะ ด้วยไข่ปลานะคะ เม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็มีการยีขอบด้วยคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ ทำให้งานเนี่ยดูระยิบแล้วก็ดู อ่า สวยงามนะ
ถูกต้องครับ คืองานเนี่ยดูสวยมากเลยนะครับ แล้วก็
ใช
ที่สำคัญก็คือลวดลายของกำไลนะครับผมก็คือ
่ อ่าเป็นเป็นลายอะไรคุณ
ผมมองแล้วเหมือนเป็นหยดน้ำมาพันกันนะครับ เป็นสายน้ำมาพัน
อ่า ก็ลักษณะคล้ายๆกับเกลียวคลื่นได้ไหมคลื่นน้ำเนาะ
ถูกต้อง อืมใช่นะครับ
นะคะคุณผู้ชมลองสังเกตอ่ะ อย่างนี้เห็นไหมเหมือนคลื่นน้ำเลยอ่า
เห็นไหมตั้งตรงสวยสวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ลักษณะของเขานะคะ เขาก็จะเป็นแบบเกลียวคลื่นแบบสองชิ้นค่ะคุณผู้ชม อุ้ยขออภัยนะคะ
นี่
อันนี้ให้ชมด้านหลังเลยทีนี้ <laughs> จะเดี๋ยวว่าจะยังไม่โชว์แต่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
นะครับ อ๋อ เห็นแล้วนะครับ
เดี๋ยวค่อยอธิบายนะคะ ลักษณะของเขานะคะคุณผู้ชมค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเขาจะเป็นเกลียวคลื่นสองเส้นนะคะ
ครับ
ฝั่งละสองเส้น แต่เขาก็มีความมีมิตินะคะ คุณฟลุ๊ก เพราะว่าเขาจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเอ่อลำดับสูงต่ำไม่เท่ากันอืม
อืมนะครับผมก็คือเป็นการเพิ่มมิติให้เรียกว่าตัวกำไลนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ก็สำหรับชิ้นนี้นะคะคุณผู้ชมดีไซน์เนี่ยถูกออกแบบมานะคะ ให้ดูแบบ เอ่อ ดูหวานๆนะคะ แล้วก็ดูแบบงาน High Jewelry ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ
ถูกต้อง
ก็โชว์ให้คุณผู้ชมชมไปนิดนึงนะ อ่ะ ด้านหน้าประดับด้วย พรีเมียมเซียมอนแล้วนะคุณฟลุ๊ก
ครับด้านหลัง
ด้านหลังนะคะ เขายังเพิ่มความละเอียดนะคะ
อือหือ
ให้กับชิ้นงานก็คือ
ถูกต้อง
มีการฉลุลวดลายลงไปบริเวณที่เราไม่ได้ประดับพรีเมียมเซียมอนลงด้วย
โอ้โห คือเรียกว่าสวย สามร้อยหกสิบ องศา คือสวยครบนะครับ สวยเป๊ะ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็สวยนะครับผม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ก็คือครึ่งเส้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ครึ่งข้อมือของคุณผู้ชมเนี่ยจะมีการฉลุลวดลายลงไปค่ะ
ถูกต้อง
ทำให้ตัวงานนะคะ ดูโปร่งนะคะ ดูโปร่งแล้วไม่พอเวลาสวมใส่เนี่ยก็สบายด้วยไม่หนักข้อมือ
ถูกต้องที่สุดครับ
อ่า
และที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งความคุ้มค่านะครับ นั่นก็คือราคาครับผม เพราะว่าปกตินะครับ หกพันเก้าร้อย บาท โอ้โห ผมว่า หกพันเก้าร้อย บาทเนี่ยก็ไม่แพงนะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่แพงนะครับ แต่ในแคมเปญที่ สามสิบแปด นะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถจับจองเขาเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม
ถูกต้อง
โอ้โห สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ผมได้เรียกว่ากำไลที่มีความละเอียด มีความเรียกว่าละเมียดละไมจริงๆนะครับผม
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับผมราคาคุ้มค่ามากๆ สี่พันห้าร้อย บาทกับรหัสของเขานะครับ
ใช่ ค่ะ
สองหนึ่งห้าห้าสี่ นะครับผม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เขามีตะขอล็อกนะคะคุณผู้ชมค่ะ ที่มี อ่า ลักษณะเป็นลิ้นสปริงนะคะ รวมไปถึงเขาจะมีตัวอีกตัวหนึ่งคุณฟลุ๊กที่สามารถล็อกได้ด้วยนี่เห็นไหมล็อกคือเป็น
อืม ครับ
double lock เลย
คือสวยด้วยแข็งแรงด้วยนั่นเองนะครับผม
อ่า ถูกต้องค่ะ สำหรับกำไลข้อมือวงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ความ อ่า ไซส์ของเขานะคะอยู่ที่หกคูณห้าจุดห้า
ครับผม
เซนติเมตรคุณฟลุ๊ก
อืม ครับ
วิธีวัดวัดยังไงเดี๋ยวเราจะโชว์ให้คุณผู้ชมชมกันนะคะ
นะครับ
แต่สำหรับเส้น อ่า กำไลข้อมือวงนี้นะคะ
ครับ
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ โปรโมชั่นสำหรับแคมเปญที่ สามสิบแปด นะคะ คุณผู้ชมได้รับแหวนโกเมนธรรมชาติไปเป็นของสมนาคุณด้วยค่ะ ซื้อหนึ่งนะคะ ได้ถึงสองค่ะ
นะครับผมก็สวยงามทีเดียวนะครับผม สี่พั พันห้าร้อย บาทนะครับ
ใช่
คือถ้าผมคิดง่ายๆนะครับท่านผู้ชม สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ย
ค่ะ
ได้สองชิ้น ก็แสดงว่าเอา สี่พันห้าร้อย บาทหารสองนะครับ
อือฮึ
ก็จะตกชิ้นละ สองพันสองร้อยห้าสิบ คุ้มค่ามากๆ ผมบอกอย่างนี้เลย
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้
นะครับ
ใช่ ตอนนี้เราใช้เวลากับชิ้นที่หนึ่งเยอะไปแล้วนะคุณ
กัน
เดี๋ยวชิ้นที่สองกับชิ้นที่สามก็น้อยใจหรอก
เขาสวยอ่ะ อ๋อได้ได้ได้นะครับผม
อืม เพราะชิ้นที่สองกับชิ้นที่สามนะคะ เขาก็มีดีไซน์ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นดีไซน์ที่
ครับ
เอ่อ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นงานฝังระยิบเหมือนกันแต่
อืมแตกต่างกันไหม
แต่เขาจะแตกต่างในเรื่องของ เอ่อ ลวดลายอ่ะคุณฟลุกดิฉันแกะไม่ได้
อืมนะครับผม นะครับผมก็
รบกวนคุณฟลุกหน่อยค่ะ แกะให้ดิฉันหน่อย
ย้ำกันอีกทีนึงนะครับสี่พันห้าร้อย
ค่ะ
บาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมได้สองชิ้นนะครับ
ใช่ขอบคุณค่ะคุณฟลุก อ๋อ แอบจะอ้อนคุณฟลุกให้คุณฟลุกถอดให้นี่เองนะ
นะครับผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมซื้อให้นะครับผมแต่ว่าขอยืมบัตรเครดิตคุณทราย
ค่ะ ได้ใช่โอเคค่ะตกลงค่ะ อุ๊ย <chuckles> โอ้โห
คือซื้อให้ไงซื้อให้แต่ไม่ได้จ่ายบอกจ่ายตังค์ให้
อ่ะ พูดอย่างนี้ปุ๊บแนะนำคุณผู้ชมเลยดีกว่า
อ๋อใช่ครับผมเพราะว่าทางช่องทางของเรานะครับสามารถผ่อนชำระผ่อนชำระได้และที่สำคัญคือตัดบัตรเครดิตสะดวกรวดเร็วนะครับผมที่สำคัญปลอดภัยครับผมเพราะว่าและเพราะว่าช่องของเราเนี่ยเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะคะ หรือว่า อ่า ผ่อนชำระแบบแบ่งจ่ายได้นะคะกับเครดิต
ถูกต้อง
เค ที ซี ค่ะ
ถูกต้องครับผมผ่อนสามเดือนนานผ่อน
นี่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานสามเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นที่สองบ้างนะคะ เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วคุณผู้ชมคะ สำหรับชิ้นที่สองนะคะ เห็นไหม เขาก็มีการฝังที่เป็นงานฝังระยิบนะคะ
ครับผม
แต่ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือดีไซน์เนี่ยเขาจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคุณฟลุ๊ก เป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้แล้วมีเหมือนเหมือนรูปดาว
อ่า ใช่ใช่ อ่ะ เห็นไหมคุณผู้ชม
โอ้อันนี้ก็เรียกว่าสวยงามไปอีกแบบนะครับเขาประดับด้วยพรีเมี่ยมเซมอนนะครับรูปทรงเคียว
ใช
diamond cut นะครับ
ค่ะ
ขนาดเม็ดละอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับทั้งหมด
ค่ะ
แปดสิบสี่ เม็ดนะครับทำให้ขนาดกระดัดรวมอยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์จุดหกสาม กระดัดนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องค่ะ สำหรับชิ้นแรกนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบแบบงานเดินเส้นแล้วก็ดูหรูๆ
ถูกต้อง
ก็เลือกชิ้นที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ
ถูกต้อง
งานเดินเส้นแต่อยากได้ความน่ารักน่ารักยังดูแบบ เอ่อ เด็กๆแบ๊วๆนิดนึงนะคุณ
อืมนะครับก็คือเรียกว่าสวมใส่แล้วลดอายุอ่านะผมบอก
<laughs> ก็เลือกชิ้นนี้วงนี้ได้นะเพราะว่า
ถูกต้องผมบอกเคล็ดลับให้
ใช่ใช่ เพราะว่าเขามีดีไซน์ที่ เอ่อ จะค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดู ดูมี อ่า ดูมีอายุน้อยนิดนึง <laughs> ค่ะ
คือ ถูกต้องถูกต้องนะครับคือเรียกว่าเป็นอารมณ์ประมาณวัยรุ่นนะครับใสๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นดีไซน์นะครับที่สวยงามทีเดียวนะครับและ
ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ ถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญนะครับผมชอบรูปดาวมาก
ค่ะก็การ
นะครับ
การฝังนะคะ คุณผู้ชมคะ ลองสังเกตนะคะ ว่าเขาจะฝังแบบเดินเส้นนะคะ แล้วก็เขามีการตัดขอบด้วยอย่างเรียบร้อยนะคะ เมื่อตัดขอบแล้วเนี่ย เขาก็จะมีการยิขอบด้วยนะคะ ทำให้งานเนี่ยดูละเอียดมากยิ่งขึ้น คุณฟลุ๊กทราบหรือเปล่าว่าเวลาเขา
ถูกต้องครับ
อ่า จะทำในส่วนของเครื่องประดับนะคะที่เป็นกำไลเนี่ยเขาจะต้องทำสองส่วนมาประกอบกัน
ครับ อือฮึ อ้าวทำไมต้องทำสองส่วนก็ไม่ใช่เรียกว่าทำโครงขึ้นเส้นเดียวแล้วก็ทำต่อกันไม่ใช่เหรออ้าว
อ่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ ลองมาสังเกตนี่เห็นไหม เขาจะมีข้อต่ออยู่ตรงนี้นะคะเป็นข้อพับนะทำให้เวลาถอดเนี่ย
อ๋อนะครับ
เขาจะสามารถง้างเข้าง้างออกได้
อืมก็คือ เรียกว่าไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ด้านหน้านะคะก็ดูสวยงามด้วยการฝังแบบเดินเส้นแล้วนะคะ กับพรีเมียมเซียมอนที่ให้ประกายเทียบเท่ากับเพชรธรรมชาติน้ำร้อยของเรานะคะ
ครับผม
ตามหลัก สี่ ซี เต็มสี่ร้อย
สี่สี่ โอ้เอ๊ะ
<laughs> ให้สี่ร้อย
เต็มอ๋อโอเคนะครับทั้งสองและที่สำคัญครับ
ค่ะ นี่ด้านหลังก็มีคุณฟลุ๊ก
ครับ อ๋อมีการฉลุด้วยไฮ
มีการฉลุลายอีกแล้วค่ะ
คือเป็นงานละเอียดจริงๆนะ
ใช่ใช่สำหรับชิ้นแรกเนี่ยเขาจะเอ่อเป็นฉลุเป็นลักษณะของรูปฟันปลา
ครับผม อ่าถูกต้องนะครับ
อ่ะ นะคะ แต่อันนี้ค่ะจะเป็นลักษณะของลายที่ลิงก์กับตัวด้านหน้าด้านหน้าเป็นลักษณะของดอกไม้นะคะ
อือหือ
ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับลายตำลึงค่ะอ่า
อืมนั่นเองนะครับ
เห็นไหม ยัดลายลงไปนะคะฉลุลวดลายลงไป งานชิ้นนี้นะคะบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าเป็นงานฝีมือจริงๆนะคะแล้วก็ขนาดเนี่ยอยู่ที่หกคูณห้าเซนติเมตรค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับผมก็เรียกว่า
นี่
ขนาดกำลังพอดีนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับปกตินะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านผู้ชมแต่ในแคมเปญที่สามสิบแปดนะท่านผู้ชมรับไปเพียง
ค่ะ ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โหราคาเท่ากัน
เดี๋ยว ราคาเท่ากันความสวยงามเท่ากันได้รับของสมนุสมนาคุณเท่ากันอีกนะครับ
อืม ใช่
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับกับรหัสของเขา
ใช่ค่ะ
สองหนึ่งห้าห้าสาม นะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
แม่รหัสยังใกล้กันด้วยนะครับผม
นี่ไง ของสมนาคุณของเรานะคะ
ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมก็จะได้รับของสมนาคุณด้วยนะครับนั่นก็คือ
เป็นในส่วนของ อืม
แหวนพลอยธรรมชาตินะครับแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวฉันต่อนะสีหมอกเมฆนี่ละกันคุณมุกดีไหม
อย่าเพิ่งต่อนะครับผมก็คู่นี้นะครับสี่พันห้าร้อย
เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเนาะอ่า
บาทนะครับท่านผู้ชมก็อย่ารอช้าที่จะจับจองเขาเป็นเจ้าของนะครับ
ใช่ค่ะ
ศูนย์สองสองศูนย์สี่
ถูกต้อง
เจ็ดห้าหกเจ็ดครับและก็
อ่า ใช่ใช่
ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นยังไม่จบยังไม่จบนะท่านผู้ชมเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอคุณชายถอดสักครู่นึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก็โอ้โห
แข็งแรงค่ะเป็น double lock อีกแล้วคุณฟลุ๊ก
อ๋อเป็นทำเป็นนอนสวยด้วยนะครับแข็งแรงด้วยนะครับในส่วนของแคมเปญที่สามสิบแปดเอ๊ะเป็นคอนเซปต์หรือเปล่านะสวยด้วยแข็งแรงด้วยนะครับก็ผู้หญิงสมัยใหม่ไงเดี๋ยวนี้ต้องแบบทำทุกอย่างนะครับผม
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่อ่ะทีนี้ล่ะคุณนายค่ะใครที่อยากเป็นคุณนายนะคะแล้วก็
ครับผม โอ้โห เห็นแล้วท่านผู้ชม
เตรียมจะออกงานคุณฟลุ๊กแต่จริงๆเนี่ยกำไลวงนี้ก็สามารถที่จะใส่
คือ ครับ
ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครพร้อมที่จะออกงานแล้วก็
อืม ถูกต้อง ผมว่าเส้นนี้นี่สวยเป๊ะนี่ผมให้คอนเซปต์เลยท่านครับท่านผู้ชมสวยเป๊ะมากๆนะครับผม
ชิ้นนี้เลยค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
สวยเป๊ะสวยอลังต้องเส้นนี้ครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมเขาประดับไปด้วยพรีเมียมเซมอนนะครับรูปทรงเหมือนกันเลย
ได้เลยค่ะ
pure diamond cut นะครับ
ค่ะ
ขนาดนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับทั้งสามเส้นนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า สตางค์ต่อหนึ่งเม็ดนะครับแต่ว่าเส้นนี้เขาพิเศษนิดนึงนะครับตรงที่เขามีจำนวนเม็ดถึงสองร้อยหกสิบห้าเม็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ขนาดกระดาษรวมของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า กะรัตนั่นเองครับท่านผู้ชมโอ้โห
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ก็ฝังระยิบนะคะคุณผู้ชมค่ะลองสังเกตดูว่าเขาฝังระยิบทั้งหน้าเลยนะคะ ซึ่งความกว้างเนี่ยน่าจะสักประมาณหนึ่งเซนติเมตรได้คุณฟลุกนะ
ถูกต้องครับ
เต็มทั้งหน้านะคะแล้วก็อ่ะค่ะ
คือ เป็นการฝังแบบคือเป็นการฝังแบบโชว์ประกายแบบ
ถูกต้อง
โชว์ประกายจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ โชว์ความมีฝีมือของช่างนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
ถูกต้อง
ฝังขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะคะจำนวน สองร้อยหกสิบห้า เม็ด สองจุดเจ็ดห้า สตางค์ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ขนาดของเขาเนี่ยก็คือเม็ดเล็กๆนะ
คือ
แล้วค่อยๆมาประดับประดับประดับอยู่บนนี้นะคะ
เขา โอ้โห
เพราะฉะนั้น
ผมไม่อยากคิดสภาพเลยท่านผู้ชมยากมาก
ใช่ ไข่ปลาก็จะต้องเล็กๆใช่ไหมคุณเพราะไข่ปลาเล็กๆเนี่ยโอ้ช่างจะต้องใช้ความชำนาญนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ความมีฝีมือคุณฟลุ๊กทำให้ไข่ปลาแต่ละเม็ดนะคะที่ออกมาเนี่ยมีความกลมแล้วก็มีความประณีต
ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง
เท่ากันทุกๆเม็ด
ครับถูกต้องครับผมและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ อ่ะแต่
ฝังยากแล้วนะครับผม
ใช่ วงนี้คุณฟลุ๊กข้างหลังไม่มีรองลายนะคะ
ไม่มีรองลายแต่ว่าท่านผู้ชมได้ตัวเรือนที่หนานะครับผมหนา
อ่า อ่าไปเต็มๆแต่ไม่หนักมือนะคะ
มีสิ
ไม่หนักข้อมือคุณผู้ชมค่ะสวมใส่แล้วสบายค่ะ
ครับ ใส่สบายสบายเนาะคุณทรายนะครับแล้วก็ตัวล็อกของเขาล่ะครับคุณทราย
ใช่ อ่าเป็น double lock เช่นเดียวกันค่ะ
ดับเบิลล็อกอีกแล้ว
จะมีในส่วนของลิ้นสปริงนะคะคุณผู้ชมค่ะอยู่ตรงนี้นะคะลิ้นสปริงนะคะ แล้วก็จะมีอ่าอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวคล้องค่ะ ป้องกันการอ่าหล่นหายได้นะคะคุณผู้ชมค่ะรับประกันได้เลยค่ะว่าตัวล็อกของเรานะคะ แน่นหนาอย่างแน่นอนค่ะโอ
ถูกต้องครับผมและที่สำคัญนะครับราคาของเขาคุ้มอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมเพราะว่าในแคมเปญที่สามสิบแปดนะครับราคาปกติของเขาอยู่ที่
้
เก้าพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาทนะครับแต่ท่านผู้ชมลืมไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสั่งซื้อในแคมเปญที่สามสิบแปด หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับกับรหัสของเขาสองหนึ่งห้าห้าสอง
ถูกต้อง
นะครับ หกพันเก้าร้อย บาทและยังไม่พอครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้รับแหวนสมนาคุณซึ่งเป็นแหวนพลอยธรรมชาตินะครับหรือก็คือแหวนโกเมนของเรานั่นเองนะครับมีขนาดสองจุดศูนย์หก
ค่ะ ใช่ค่ะ
กะรัตนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทได้สองชิ้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะที่ใส่อยู่ที่นิ้วนะคะเป็นแหวนที่ให้คุณผู้ชมไปฟรีๆค่ะ
ถูกต้องครับผม
และจับคู่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกำไลวงแรกวงที่สองหรือวงที่สามนะคะ
ครับ
ก็ได้รับแหวนโกเมนไปฟรีๆค่ะ
ถูกต้องครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมสามชิ้น
ได้ได้เดี๋ยวฉันสวมใส่ได้แต่ดิฉันอยากจะโชว์ตรงนี้ก่อนได้ไหมคุณฟลุ๊กวิธีการวัด
คุณทรายใส่ใส่ได้ไหม อ๋อเอาวิธีการวัดก็ได้
อ่ะเมื่อสักครู่ที่บอกไปอ๋อชิ้นที่สามนะคะอยู่ที่หก
เอ๊ะ
หกคูณห้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองมาจับภาพให้ดู
คูณห้านะครับอ๋อ วิธีการวัดก่อนนะครับ
อ่า ลักษณะของกำไลข้อมือนะคะคุณผู้ชมคะเขาจะมีลักษณะที่เป็นวงรีนะคุณฟลุ๊ก
ใช่ อ่ะฮะเป็นวงรี
อ่าเพราะถ้าข้อมือของคนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือก็ไม่ได้กลมอยู่แล้วนะ
ถูกต้องครับ
ลักษณะของเขาลักษณะข้อมือเนี่ยก็จะเป็นแบนๆถ้าเกิดใส่กลมเนี่ยมันก็จะดูแบบเอ่อโดด
แบนๆหน่อย คือ หลวมไปหน่อยเทอะทะอย่างนี้นะครับดังนั้นวิธีการวัดที่ถูกต้องคือ
อืม ค่ะ นี่ค่ะ วัดจากขอบด้านในนะคะด้านนี้มาจนถึงด้านนี้ค่ะ
อ่าขอบด้านใน ย้ำนะครับท่านผู้ชมวัดจากขอบด้านในไม่ใช่วัดจากด้านนอกทั้งหมดนะครับด้านในคือด้านด้านในสุดนะครับที่คุณชายชี้อยู่นะครับด้านในนะครับ
ใช่ใช่ ขอบด้านในค่ะ ให้ผ่านจุดศูนย์กลางนะคะคุณผู้ชมค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่กว้างที่สุดนะคะก็คืออยู่ที่หกเซนติเมตรค่ะ
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เราก็วัดจากด้านนี้เหมือนเดิม
อ๋อก็คือต้องวัดสองด้านนะครับวัดด้านบนกับวัดด้าน
วัดลงมาอ่า วัดลงมา ค่ะ
ล่างเอาด้านกลาง
ใช่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ของกำไลข้อมือวงนี้ค่ะ
นะครับ
พอแล้วค่ะ
เป็นวิธีการวัดนะครับผมเราดู
ใช่ใช่
เราดูทั้งสามเส้นทันไหม
ทันทันแป๊บหนึ่งคุณฟลุกรอดิฉันแป๊บเดียว
ทันใช่ไหมเดี๋ยวผมช่วย เดี๋ยวผมช่วยนะครับผม
ได้เลยดิฉันก็อยากโชว์ให้คุณผู้ชมชมนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ คุณฟลุกคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกหนึ่งครั้งได้ไหมว่าวิธีการสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ
ครับผม ว่า
รวมไปถึง
ครับผม
วิธีการชำระเงินเนี่ยทำได้ง่ายขนาดไหนคุณฟลุก
ถูกต้องครับวิธีการชำระเงินของเรานะครับมีหลายช่องทางทีเดียวนะครับหนึ่งก็คือท่านผู้ชมเนี่ยโอนเงินผ่านธนาคารนะครับผมไม่ว่าจะผ่านตู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิด
ค่ะ
ท่านผู้ชมมี
รบกวนหน่อยค่ะ
e e-banking นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถนะครับโอนเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผมก็ซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการที่สะดวกที่สุดนะครับนั่นก็คือชำระผ่านบัตรเครดิตนั่นเองนะครับผมซึ่ง
ค่ะ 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 ถูกต้อง
บัตรอะไรก็ได้ที่มีสัญลักษณ์ของ
ใช่
Visa และ Mastercard นั่นเองนะครับแต่ว่าจะพิเศษยิ่งขึ้นครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมชำระเป็นบัตรเครดิตของธนาคาร
ถูกต้องค่ะ
เค ที ซี นะครับหรือว่าธนาคารของกรุงไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับ
กรุงไทยค่ะ
สิทธิ์
ค่ะก็
ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามเดือน
ใช่คุณผู้ชมสามารถแบ่งชำระได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาทบทวนนะคะ ในส่วนของสินค้าหลักของเรากันค่ะ
ครับ ถูกต้องนะครับเส้นแรกนะครับอยู่ที่เรียกว่าบนสุดเลยนะครับของคุณชายหรือก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับผม
อ่ะชี้ให้หน่อยค่ะ ค่ะ
นะครับ ปกติ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่เฉพาะในแคมเปญที่
ค่ะ
สามสิบแปด นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นกับกำไลข้อมือพรีเมียมเซมอนนะครับซึ่งโอ้โหมีขนาดถึง หนึ่งจุดสองแปด กะรัตนะครับกับรหัสของเขา
ค่ะ
สองหนึ่งห้าห้าสี่ ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เส้นที่สองเป็นกำไลนะคะที่มีดีไซน์เป็นดอกไม้ค่ะ
เส้นที่สองนะครับ ครับผม สี่พันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับผมกับรหัสของเขา
ค่ะ
สองหนึ่งห้าห้าสาม ครับ
ใช่ค่ะ
และเส้นสุดท้ายนะครับเส้นที่โอ้โหสวยงามที่สุดนะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทครับกับรหัสของเขา สองหนึ่งห้าห้าสอง ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ทุกๆชิ้นนะคะ ที่ผู้ชมเลือกซื้อกันในวันนี้นะคะ ในแคมเปญนี้ค่ะ รับฟรีนะคะ แหวนโกเมนธรรมชาตินะคะ แล้วก็ด้านข้างมีพรีเมียมเซียมอนด้วย
ครับผม
รวมทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก กะรัตค่ะ
ถูกต้องครับ
ชอบชิ้นไหนก็ซื้อชิ้นนั้นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรบกวนกล้องไวออนนิดนึงไหมคุณชายดูสิถ้าใส่ด้วยกันสามเส้นเออสวยเหมือนกันนะ
อืม ได้ได้ ก็สวยเหมือนกันค่ะ
ผมว่าสามเส้นก็โอเคนะครับและทีนี้ท่านผู้ชมก็ได้มีเครื่องประดับที่แบบ
ใช่
เรียบเรียงให้ด้วยอย่างเช่นเอาเส้นหนึ่งไว้ข้างบนเส้นที่สามไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับผมก็โอ้
อืม อ่ะอ่ะ อืม ค่ะ อ่ะ
บางทีผมเห็นประกายด้วยนะ
ใช่ เอาง่ายๆคุณผู้ชมค่ะกำไลของเรานะคะนานๆจะมาทีนะ แล้วก็ดีไซน์แบบงานร้านเพชร
ครับ
high jewelry แบบนี้นะคะ
ถูกต้อง
นานๆมาทีซื้อไว้ทั้งหมด สาม วงเลย คุณผู้ชมเลือกใส่ได้ทุกโอกาสอย่างแน่นอน
ถูกต้องนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก เจ็ด นะครับผมหรือว่าจะส่งเป็นข้อความ
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง เอ็ด หนึ่ง สอง นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้นรับฟรีของสมนาคุณ หนึ่ง วง รับไป หนึ่งต่อหนึ่ง เลย
ถูกต้องนะครับผมแหมก็เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับผมสำหรับเรียกว่าช่องของเรานะครับมีทุกอย่างให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับผมและ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเราสองคนจัดเนี่ย
โอ้โห นี่ไง ชอบมากค่ะ
ใช่ไหม
คุณผู้ชมค่ะถ้าชื่นชอบแบบเรานะคะ
นะครับ
ต้องรีบโทรมาสั่งจองค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาของคุณฟลุ๊กและทรายค่ะ
ครับผม
หมดลงแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ